เกษตรวันหยุดหยุดยาวต้องทำเพิ่มนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดช่วงตรุษจีนนะครับ ก็ตอนนี้มาถึงบ้านแล้ว ก็ออกมาตั้งแต่ สองทุ่มนะสองทุ่มโดยประมาณ ก็มาถึงนี่ก็เที่ยงคืน นิดๆนะครับ ตอนนี้ก็ พอมาตอนแรกนี่ก็เอา <laughs> ลงผักตบชวาก่อนเลยสามถุง สามถุงใหญ่นะดู เคยเอามาลงครั้งหนึ่งแล้วก็คือว่าปลามันกินหมดเลย อันนี้ก็เลยลองมาอีกรอบรอบนี้เยอะกว่าเดิม ก็เอาปลาคาร์ฟมาปล่อยเพิ่ม คือต้องรีบปล่อยนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วว่าอยากจะปล่อยตอนเช้า แต่ว่าเราถ้าเราทิ้งไว้นานเนี่ยปลามันเดินทางมาไกล เรากลัวว่าปลามัน คือออกซิเจนมันจะหมดก่อนอ่ะกลัวปลามันจะตาย ก็เลยต้องปล่อยกันตอนกลางคืนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สามสิบตัว แล้วก็มี ไอโห่ยักษ์ ต้องเอามาลง บ่อดินครับ พอปล่อยในตู้ไม่ไหวครับวิ่งชนตู้ปากเปิดแตกหมดเลย นี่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  เห็นไหมครับนี่ อันนี้ก็ สิบสองตัว ร้อย สี่สิบบาทนะครับ ปล่อยเลยแล้วกันนะครับนะ
เห็น
อ่ะโอเค ไม่ต้องดูเยอะนะครับ เพราะว่า หนาวด้วยเนี่ย น้ำควันออกเลย ออกกันยัง เอาเฮ้ย <laughs> ไม่ยอมออก เฮ้ยเฮ้ยทางโน้น โอเค ต้องรีบปล่อยนะครับ เพราะว่าเนี่ย สังเกตว่า ออกซิเจนมันหมดแล้ว
เริ่มดิ้นแล้ว
นี่ มันมันจะไม่รอดเลยนี่ มันต้องรีบปล่อย เอาแม่ตายด้วยละแม่เห็นไหมเห็นไหมล่ะป้าบอกแล้ว
เออ ว่า
เออตายตัวหนึ่งอ่ะ
ว่าของนี้มันจะรอดไหมเนี่ยต้องรีบเอาไปปล่อยแล้วป่ะ
โอ้เออเนี่ยเนี่ยโอ้โหแม่ตายสองตัวป้าบอกแล้ว อุ้ยเอ้ยไม่ตาย
มันนานเนาะ ฮะ
ตัวนี้ไม่ตาย
ดิ้นไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเออป้าไปจับไปวิ่งเลย มันกำลังจะตายสงสัยของของเจ้านี้เราต้องรีบไปให้เขาอ่ะยังไงก็ต้องไปแหละวันนี้อยู่ไม่ได้แล้ว เพราะว่านะถุงนั้นก็นิ่มด้วยนะเหมือนออกมันจะหมดอ่ะ นี่นี่นี่คุณแม่ดูดิ ตัวใหญ่ไหม นี่ ต้องเอามาไว้ที่สระครับ
อืม
ไอ้หูยักษ์เท่าไหร่นะ อ่า กิโลเท่าไหร่นะแม่ หนักร้อยห้าสิบโลกิโลละหนึ่งพันใช่ไหมคุณแม่
หนักสี่สิบโลขึ้นไปโลละหนึ่งพันบาท
เออเออสิ อ่านี่นี่นี่หม่อมถนัดแดกเป็นคนบอกนะครับ อืมไม่ได้โม้ ถ้ายี่สิบห้าโลขึ้นไปก็โลละห้าร้อย นะครับอันนี้ <laughs> ของฝากเจนี้นะครับ พอดีว่า ต้องรีบมาปล่อยนะครับ เพราะว่าไปลงที่สระมันอาการยังไม่ค่อยดี แล้วก็เหมือนว่าออกซิเจนเนี่ยมันเริ่มหมดแล้ว นะปลาก็เหนื่อยด้วย ตอนนี้เลยตอนแรกว่าจะปล่อยตอนเช้าก็เลยเอามาลงให้ดูก่อนนะครับ เจนี้ยี่สิบห้าตัว โอเคนะ เดี๋ยวลงเลย
ใครที่ไม่ถูก
ไม่รู้ใครอยู่ไหนฮะ
ไม่รู้
เอาเอาปลาก่อนเอาปลาไว้ก่อน อุตส่าห์เดินมาอยาก เอา อันนี้ก็โอเคอยู่นะใช่ไหม
อืม
อย่าโดดออกนะ อืม
น้ำจะเต็มเลย
เออแบบนี้แบบนี้ เฮ้ยสวยดี โอเคนะเจนี่นะ เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานกันแล้วกัน น่าจะโอเคอยู่ อาหารก็ซื้อมาให้แล้ว เดี๋ยว ค่อยว่ากันเดี๋ยวผมกลับก่อนครับตอนนี้ หนาวเหลือเกินครับ สวัสดีตอนเช้าครับวันนี้ก็เช้าของวันที่สิบเอ็ดนะครับตื่นมาก็ตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่าแล้ว ระบบน้ำก็ทำงานเรียบร้อยดี ตอนนี้เราก็จะให้อาหารปลากัน หลังจากให้อาหารปลาเสร็จเราจะไปเดินเช็คดูว่าต้นไม้เป็นยังไงบ้างนะครับ ทั้งอันที่ปลูกใหม่ ทั้งอันที่โดนรถไถทับ เมื่อคืนนะเมื่อคืนอุตส่าห์ไปเดินเดินนะครับ รู้สึกว่าต้นตาลผมเนี่ย <laughs> โดน เขาทำถนนนะถมต้นตาลผมไปหลายต้นเลยอ่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ต้องไปหาดูว่ามันสามารถเปิดแล้วให้มันแทงขึ้นมาได้ไหมโอ้โหกว่าจะปลูกได้ตั้งหลายปีอะ <laughs> รถไถเล่นซะของผมยับเลยอ่ะโดนไปหลายต้น เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวตอนนี้ลองมาให้อาหารปลากัน ดูเอไปไหนกันหมดวะ เอา มาสิ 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 อ่ะ นี่กิน เอ๊ะไปไหนกันหมดเนี่ย ยี่สกล่าสุดก็มาปล่อยไว้อีกหนึ่งพันห้าสิบตัวนะครับ เมื่ออ่าน่าจะเป็นอาทิตย์ที่แล้วเนาะอาทิตย์ที่แล้ว ให้เขามาลงไว้แล้วก็มีปลา อ่าตะเพียนสามร้อย แล้วก็ปลาทับทิมสี่ร้อย ไปกินแต่ ผมว่าปลาดุกมันหายไปเยอะนะโอเคนะ อุ้ย ลูกมัน ลูกมันตัวเล็ก มันก็มามีไม้เรื่อยนะลูกมันนะแม่นะ